น้ำพริกปลาดุก หน่อไม้เขาให้มา ข้าวเหนียวมาจากถังขยะ กิน นั่งกิน
ขวด ยายก็อยู่ก็มานั่ง
โอ้ย ล้วงข้าวใส่นี่ กินเลย คุณพี่ป้อม เดี๋ยวถ่ายให้ลูกน้องสาวดู ว่าเรานั่งกินข้าวในต้นมะขามกัน
กินนมก่อน
ไม่กินข้าวก่อนเราก็กินนม
กินรองท้องไปก่อนนะ มันเผ็ด
เออ เผ็ดอยู่แล้ว แต่อย่ากินเยอะ คุณพี่ป้อมเรา เดี๋ยวจะส่ง